สวัสดีครับ ขอพาส่องนะครับ เหรียญทรงผนวชพลังแผ่นดินครับ นี่ครับโบชัว ตอนที่เซเว่นเปิดจองนะครับเซเว่นเปิดจองตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมครับ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับกำหนด รับเหรียญนะครับ เจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่จำได้ว่าไปรับประมาณต้นปีนะครับ ต้นปีปี ห้าหก ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็ไปสั่งจองที่เซเว่นนะครับ ยังเสียดายทุกวันนี้เลยครับ จองมาไม่เยอะนะครับ รู้งี้จองมาเยอะๆดีกว่านะครับ ก็อันนี้ครับเป็นรูปแบบเหรียญนะครับ ก็จะมีซองนะครับ มีหมายกำหนดการนะครับ แล้วก็เขาก็จะ ใส่กรอบพลาสติกมานะครับ เราก็นึกว่ากรอบพลาสติกกันน้ำนะครับ เอาไปใส่จริงนะครับ เหงื่อเข้าไป กินเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แต่ว่าผมเอาไปล้างแล้ว อันนี้ก็เป็นจะเป็นชุดนะครับในในในโบชัวนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ ทองแดงไปส่องดูนะครับ สิบล้านเหรียญ ก็ เยอะไหม ผมว่าไม่เยอะนะครับ สิบล้านเหรียญสำหรับ เหรียญสวยงามอย่างนี้ครับ ก็ นะครับ เป็น อะไรที่ดีนะครับ ก็คือ รายได้จากการบริจาคนะครับ หลังหักค่าใช้จ่าย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลในโครงการสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชนะครับ โรงพยาบาลศิริราชครับ คือนอกจากจะมีเหรียญแล้วนะครับ ก็จะมี รูปหล่อนะครับ รูปหล่อก็มีตั้งแต่ขนาด ห้า นิ้วนะครับ เก้า นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีชุดพิเศษนะครับ ชุดพิเศษก็จะได้ รูป พระบรมรูปนะครับ ทรงผนวช ชุดพิเศษนะครับ ก็ได้ แล้วก็มีอย่างอื่นประกอบอีกเยอะแยะเลยนะครับ ลองหา หาดูนะครับ ใครที่อยากศึกษานะครับ นี่ครับ ก็ถ่ายไปให้ดูแล้วครับ มีเยอะแยะนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับ เป็น โบชัวของเซเว่นนะครับ ผมก็ เหลือไว้แผ่นเดียว เมื่อก่อนมีหลายแผ่นนะครับ แผ่นนี้ก็เก็บแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็พาส่องเหรียญเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เหรียญทองแดงนะครับ จองมาแค่ไม่กี่เหรียญนะครับ ก็เอาลองมาใส่ดู เราก็เห็นแล้วล่ะว่าพลาสติกกรอบเนี่ยเขาใส่มาไม่ได้กันน้ำ ก็พอดีตอนนั้นทำงานเหงื่อออกเยอะนะครับ ก็มันก็ซึมเข้าไปข้างในกรอบพลาสติกนะครับ แล้วก็ไปกัด ทำให้เกิดสนิมนะครับ สนิมใน เนื้อทองแดงนะครับ จริงเขิกวันนี้ครับ นี่เอาไปล้างมานะครับ ก็ใช้ ซอสมะเขือเทศนะครับ ไม่ไม่กล้าทิ้งไว้นานนะครับทองแดงเพราะว่ากลัวว่ามันจะกัดผิวมากก็เลยเอาเท่าที่ได้นะครับทิ้งเขอะมากกว่านี้เลยนะครับ ก็แกะกรอบไปทิ้งแล้ว หายไปนานแล้วครับกรอบพลาสติกอันนั้นก็ถ้าใครจะใช้ก็ไปเลี่ยมกันน้ำให้ดีๆนะครับ นี่ครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ซึมนะครับ เหงื่อเรามันซึมเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ เหรียญเสียหายนะครับเหรียญสวย เหรียญที่เอ่อ เปลือยอยู่ข้างนอกเนี่ยครับสวยกว่าเหรียญที่อยู่ในกรอบพลาสติกเมื่อกี้นะครับ เอ่อคือไม่มีตำหนิครับริ้วรอยจะไม่มีนะครับนี่จำนวนการจัดสร้างนะครับ ครับ ก็พาส่องก่อนนะครับ ก็ นี่ครับชมกันก่อนด้านหน้านะครับ ด้านหน้า มีพระบรมรูปนะครับตอนที่ ในหลวงทรงผนวดนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มี พระนามของพระองค์นะครับและพระฉายาเมื่อครั้งทรงผนวดที่ว่าภูมิพโลครับซึ่งมีความหมายว่าพลังแผ่นดินนะครับ นะครับ ด้านหน้า เอามาชมกัน ครับ ก็ขอกล่าวถึงการจัดสร้างเหรียญนะครับจากการเปิดเผยของนายธวัชชัยทวีศรีนะครับอดีตเอกอัครราชทูตไทยนะครับณกรุง นิวเดลี สาธารณรัฐอินเดียประธานผู้ริเริ่มโครงการนะครับกล่าวว่าจุดประสงค์คือเพื่อหารายได้นะครับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และบริจาคให้ โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะได้ร่วมบุญนะครับกับพระเจ้าอยู่หัวของเรา และต้องการให้ชาวไทยนะครับได้มีโอกาสเป็นเจ้าของมากที่สุด และเป็นจุดรวมพลังแห่งแผ่นดินนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็มีความแตกแยกกันอยู่บ้างนะครับ โครงการเหรียญที่ระลึกนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวด พลังแผ่นดินเนี่ย และพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดเป็นโครงการมหากุศลจัดทำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีอยากให้เป็นสิ่งยึดใจของคนไทยนะครับ พกติดตัวไว้ตลอดและเพื่อ ให้คนไทยได้มีโอกาสทำบุญร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะรายได้จากการบริจาคจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับในตอนนั้นในการดำริจัดสร้างนะครับ จุดเด่นของเหรียญที่ระลึกนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดพลังแผ่นดินนะครับ นี่เป็น ก็คือเนี่ยครับข้างล่าง ด้านล่างนะครับเอาด้านเหรียญก่อนครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนี้เป็นเหรียญมหากุศลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่พระองค์มีพระบรมพระบรมราชวินิจฉัยนะครับด้วยพระองค์เอง โดยด้านหน้าเหรียญมีพระนามของพระองค์นะครับและพระฉายาเมื่อครั้งทรงผนวชที่ว่าภูมิพโลนะครับ ก็ มีความหมายตามที่กล่าวนะครับคือพลังแผ่นดินนะครับ ครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับเหงื่อเข้าไปทำทำลายเหรียญนะครับก็เอาไปล้างนะครับ ความสวยงามก็ยังคงอยู่นะครับ เอ่อจริงมันมันมันกัดไปมากกว่านี้แล้วนะครับสนิม สนิมมันกัดมากกว่านี้แล้วก็ ใช้นะครับ ซอสมะเขือเทศเลยครับพวกสนิมพวกนี้หลุดออกนะครับ ด้านบนไม่หลุดออกเพราะว่า รีบร้อนหน่อยครับไม่อยากไม่อยากทิ้งไว้นานครับ ก็กลัวซอสมะเขือเทศมันก็จะไปกัดเนื้อทะลุด้วยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับ สลักพระนามนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และรูปอัฐบริขารนะครับ ด้านล่างสลักว่า ทรงผนวช ยี่สิบสอง ตุลาคม สองสี่เก้าเก้า นะครับ สวยงามครับสวยงามจริงๆครับ เป็นเหรียญที่ได้ร่วมบุญกับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหลังครับ ก็ดูนะครับ ดูเป็นเหรียญปั๊มมานะครับเหรียญก็จะ เรียกว่ามี มีรอยปั๊มกระแทกนะครับอยู่ ขอบ นะครับเกือบจะ ชิดขอบนะครับ ของเก๊ ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ จะไม่เคยเห็นนะ เหรียญค่อนข้าง ค่อนข้างเล็กนะครับ น่าเสียดายอยากได้ใหญ่กว่านี้นิดนึง เล็กไปหน่อย ก็เหมาะกับ ให้ลูกลูกห้อยให้ลูกหลานห้อยนะครับ นี่ครับอันนี้เหรียญนี้ก็สวยงามอยู่นะครับขอไม่เปิดซีลแล้วกัน แต่ว่าก็มีร่องรอยนะครับร่องรอยคือรอย กระทบกันของของเหรียญนะครับก็ ตรงพระพักตร์ของ ในหลวงก็เป็นริ้วรอยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับตรง ด้านบนนะครับ นี่คือผิวไฟนะครับผิวไฟสวยๆเลยครับอย่างนี้ ก็ ส่องกันดูนะครับก็ จำหน่ายกันก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าเขา เปิดให้บูชากันกี่บาทนะครับ ตอนนั้นก็ราคาจองแค่ร้อยเดียวนะครับก็ได้ มี ซีลมาอย่างดีนะครับ ตอนนั้นไปจองที่เซเว่นนะครับใกล้บ้านสุด ก็จะได้พร้อม กับ กรอบพลาสติกเนี่ยแหละครับเสียดายก็ไม่กันน้ำมาให้นะครับ ถ้าเขาทาน้ำยา เอ่อ เชื่อมพลาสติกนะมันก็จะกันน้ำให้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ทามานะครับจะใช้กาวตาช้างหยอดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นฝ้า ดีที่สุดก็คือต้อง ถอดไป เลี่ยมกันน้ำใหม่อีกทีนะครับ ก็พากันส่องนะครับ เหรียญสวยๆอย่างนี้ครับ ก็นี่ครับอัฐบริขารนะครับ อัฐบริขารคือของแปดอย่างนะครับสำหรับพระสงฆ์นะครับ เครื่องใช้แปดอย่าง ครับก็มี หนึ่งจีวรนะครับสองผ้าสังคติสามผ้าสบง สี่ประคตเอวนะครับห้ามีดโกนหกบาท เจ็ดเข็มเย็บผ้านะครับแปด ธรรมกรดนะครับคือเครื่องกรองน้ำนะครับ คืออัฐบริขารแปดนะครับ อยู่ใต้ ฉัตรนะครับ เครื่องหมายภปรนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับ ก็เก็บกันนะครับเก็บกันไว้ดีๆนะครับ ก็ พากันส่องนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะ หาไว้ สะสมกันนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับช่วงนี้ผมชอบ เออที่เขาเขามีโฆษณาที่ ทีวีนะครับที่ตอนโฆษณาให้จองนะครับเพราะว่าเหรียญทรงผนวชพลังแผ่นดินนะครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ของแผ่นดินนะครับ ทำบุญร่วมกับพระเจ้าอยู่หัวด้วยการเป็นเจ้าของเหรียญทรงผนวชพลังแผ่นดิน เหรียญที่ทรงมีพระราชวินิจฉัยต้นแบบและมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษเสมือนเป็นของขวัญจากพ่อครับ อ่า ก็เนี่ยแหละครับ ผมก็เลยไปจองนะครับเพราะชอบที่เขา มีในโฆษณานะครับ ก็ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เท่านี้นะครับ แบ่งกันผัด แบ่งปันกันชม ขอขอบคุณมากครับกับการติดตามรับชม